กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ลูกค้าทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เราก็อยู่กันที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยนะคะ มาอัปเดตรถสวยๆให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ วันนี้เป็นหัวเมกาหัวแคปคัสซีนอกนะคะ เครื่องมาคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง Jo เจ็ด อี ค่ะ สองร้อยสิบ คอมเรลเทอร์โบ เครื่อง ห้า สูบนะคะ ตัวนี้แต่งเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ราคาจบของคันนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ได้ทุกอย่างตามภาพที่เห็นตอนนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ รอลูกค้าได้เลิกกำลังขับมารับรถไปดูแลนะคะ เราก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันวันนี้ค่ะ ตัวรถของคันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ติดเป็นฟิล์มสีประหลอดจ้า สวยงามลงตัวแบบนี้เลยนะคะ ครอบแคปเลสค่ะ ชายต่อแคปเลสนะคะ ฝาครอบล้อโครเมียมบังฝุ่นสั่ง ชุดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ บังฝุ่นนะคะ ตัวราวหลังคานะคะ สั่งเป็นราวไฟแต่งค่ะ สปอตไลท์ด้วยหนึ่งแถวนะคะ ติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลภายในหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ คอนโซลหน้าหัวเก๋งนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเป็นเบาะเดิมของรถนะคะ ทางอู่ก็ถอดซักทำความสะอาดให้แล้วก็ประกอบให้ใหม่ค่ะ ยังดูสวยงามอยู่ค่ะ เบาะ เบาะนอกนะคะ สำ- สำหรับคันนี้ ผ้าม่านติดรถมาก็ถอดซักให้เรียบร้อยนะคะ นวมพวงมาลัยมาจากนอกคันนี้เป็นสีดำค่ะ เติมน้ำมันให้เรียบร้อย พร้อมวิ่งไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ หนึ่งพันบาท คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นฝาครอบค่ะ ฝาครอบล้อโครเมียมนะคะ ถังลมของคันนี้เป็นเทฟฟี่ค่ะ ระบบการเดินท่อของคันนี้นะคะ เป็นท่อพักสแตนเลสค่ะ ลูกค้าสั่งท่อแต่งพิเศษค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยว แปดนิ้วสี่ลูกเลยค่ะ แหนบเสริมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ อ่า ลายแถบกลางคันนี้ลูกค้าสั่งเป็นลายนี้นะคะ ตัวเสาก็จะเป็นลายเพชรนะคะ การ์ตูนข้างหลังนะคะ ข้อขนข้าวนะคะ ลูกค้าสั่งไว้ รอฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ ก็เอาไว้สำหรับขนข้าวด้วยค่ะ บางฝุ่นหลังแต่ง ใส่ สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หูช้างคู่ดันท้ายนะคะใส่ให้เรียบร้อยตะขอหน้าตะขอหลังนะคะใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ลายข้างหลังนะคะเป็นปากนกแก้วอยู่ข้างค่ะ เพ้นลายนี้เลยนะคะ อ่าเราไปชมอีกข้างนึงค่ะ โอ้กันชนดุมากเลยค่ะใหญ่ยาวด้วย อ่าเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ ฟังเสียงเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าสั่งท่อลั่นๆนะคะทางอู่จัดให้เลยค่ะเสียงเทอร์โบลั่นๆนะคะ ท่อแต่งนะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วสี่ลูกจัดให้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวจะยกหัวให้ชมเครื่องยนต์ของคันนี้กันสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยว สวยมากเลยค่ะคันนี้เป็นขากระจกจอจานแต่งนะคะ ตรงจอจานค่ะ แหลมเอาหัวลงไปแล้ว เสียงท่อลั่นๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะคันนี้นะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจรถจากทางอู่หรรษาของเรานะคะ จะมารับไปไว้ดูแลไปไว้ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ ไปทำงานการงานเยอะๆ การเงินเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวนี้เครื่อง เจ็ด อี แต่งเต็มสภาพนี้จบที่ แปดแสนห้าหมื่น ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถไปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ของอู่หรรษานะคะ ก็ยินดีรับใช้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ ติดต่อมาได้ทั้งสองเบอร์นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถรุ่นไหนที่ต้องการก็จะได้รับชมก่อนใครนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีทุกท่านค่ะ